ลิ่นโรสแล้วก็มีกลิ่นบัวหลวง
ทั้ง3 กลิ่นนี้ใช้ไหว้พระได้หมดเลยพี่อูใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนได้หมดทุกทั้ง3กลิ่นนะคะทั้ง 3กลิ่นเลยแต่สังเกตดูนะครูลำเอียงมาก
นะฮะ ใช่ครับ อืม
<laughs> อันนี้เหลือแต่ตูดนะคะอันนี้ซากุระอันนี้น่าจะเป็นเซตที่ประมาณไม่4ก็5แล้วนะคะอันนี้สังเกตดูนะคะใช้แค่เฉพาะตอนสวดมนต์นั่งสมาธินอกนั้นน่ะใช้แบบออกข้างนอกใช้ตลอดนะคะแต่ถ้าอยู่บ้านก็จะใช้ทั้ง3กลิ่นจะบอกว่าถ้าฝนตกช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่อูเนาะ
ครับ
ฝนตกเราก็ต้องใช้น้ำหอมค่ะทุกคนใช้น้ำหอมแทนดอกไม้ธูปเทียนคุณมีกลิ่นไหนก็ได้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งเนาะคือแบบนี้
คือยังไงคือใช้ยังไงครับอย่างนี้ครับ
คือจะบอกว่าปกติเราใช้น้ำหอมกันอยู่แล้วแต่อันนี้จะเป็นน้ำหอมอโรมาเทอราปีค่ะ
อืม
คือจะเป็นน้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นน้ำหอมที่ดูแลในเรื่องของระบบประสาท
อ๋อ
ก็คือทำให้ผ่อนคลายหลับสบายเวลาเราเดินทางไปไหนทุกคนกลิ่นน่ะจะไม่ติดตัวเราแต่กลิ่นน่ะคนที่อยู่ใกล้เราถึงจะได้กลิ่น
เขาเรียกว่ากลิ่นแบบผ่อนคลาย
ใช่เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ติดกับผิวหนังเราบางคนบอกว่าทำไมน้ำหอมไม่ค่อยมีกลิ่นทุกคนจริงๆน้ำหอมเนี่ยติดทนนานสุดแล้วนะแต่ว่าตัวเราเองจะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์
อืม ครับ
ทุกคนถ้าเป็นแอลกอฮอล์น้ำหอมแอลกอฮอล์คุณจะได้กลิ่นเพราะแอลกอฮอล์มันเกาะเข้าใจไหมแอลกอฮอล์มันเกาะติดผ้าแล้วมันทำให้
อืม เขาเรียกว่ามันจะทนกว่าอืม
ติดตัวใช่แต่พอไม่มีแอลกอฮอล์พี่อูอย่างพี่อูเดินผ่านมีลมหรืออะไรจะได้กลิ่นเลยเพราะกลิ่นอ่ะมันหอมอ่อนๆมันไม่ได้หอมแอลกอฮอล์
อืม หอมรันจวนหอมละมุนหอมละมุน
ใช่ ใช่คือ
ไม่ใช่หอนนะครับหอม
ใช้ได้เลยนะคะแล้วฝนตกเราใช้ที่ฝ่ามือแบบนี้ทุกคน
เออ อืม
วนนะคะวนแบบนี้ค่ะแล้วก็ท่องคาถานะคะเนี่ยพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
ครับ
พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออ่ะสามจบแล้วใช่ไหมคะทีนี้ เราจริงๆแล้วการวนน้ำหอมแบบนี้ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เขาไม่ให้วนทุกคนความร้อนของเราจะทำให้น้ำหอมไม่ทนนาน
อืม
ใช่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เขาจะไม่ให้วนหรือถูนะคะ
อืม
ห้ามวนที่ฝ่ามือหรือห้ามถู
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำหอมอโรมาเทอราปีคือน้ำหอมน้ำมันทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องของน้ำหอมอย่างแท้จริงด้วยนะถ้าเป็นน้ำมันต้องกลิ้งค่ะต้องใช้ความร้อนค่ะ
อืม
ถึงจะติดตัวทนนานนะคะทำไมถึงต้องกลิ้งเพราะว่าน้ำมันนะคะจะเป็นตัวทำให้กลิ่นหอมกระจายนะคะเนี่ยกลิ้งตามเสื้อผ้ากลิ้งแล้วก็ถูแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำหอมแอลกอฮอล์ห้ามกลิ้งแบบนี้นะไม่ได้เลยถ้าเป็นน้ำหอมแอลกอฮอล์คุณจะมากลิ้งแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าความร้อนในร่างกายของเราจะไปทำลายเม็ดตัวเม็ดหอมอะค่ะตัวที่สร้างกลิ่นตัวที่เป็นหัวเชื้อของพวกแอลกอฮอล์คือความร้อนกับแอลกอฮอล์เขาไม่ถูกกันนะคะมันจึงทำให้กลิ่นของมันนะคะไม่ทนไม่นานไม่ยาว
อืม เนี่ย ไม่ได้นะ อ๋อ อยู่กับเราได้ไม่นาน
ใช่แต่ถ้าเป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำมันนะคะน้ำมันอโรมาเทอราปีน้ำมันที่เป็น น้ำมันที่เป็นน้ำมันหอมระเหยอ่ะพี่อูที่ไม่อันตรายที่จะทำให้เราหลับสบายผ่อนคลายเราต้องใช้ความร้อนช่วยเพราะฉะนั้นทำไมถึงทำเป็นลูกกลิ้งหลายคนอาจจะ
อืม อื ม
สงสัยและไม่สงสัยคือเวลากลิ้งมันจะเกิดความร้อนพี่โอ
หรอ
เวลาเรากลิ้งที่ฝ่ามือหรือเวลาเรากลิ้งอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดการเสียดสีของแก้วอันนี้กับผิวหนังเราแล้วเรามาถู
อ๋อใช่ใช่การเสียดสีใช่ไหม อ่า ถ้าจะให้ดีแล้วก็ต้องถูอ่า
ใช่เพื่อให้เขาเกิดความร้อนแล้วเขาจะติดทนนานมากสมมุติว่าเราขึ้นรถอ่ะเฮ้ยกลิ่นมันหายเราแค่เอามือเราถูกันกลิ่นเขาก็จะขึ้นมาอีกแบบนี้ค่ะถ้าคุณอยากได้กลิ่น
อืมใช่ใช่ใช่ อืมหอมมาก อ่า อย่างสมมุติว่าเราสองคนทามาแล้วเอามือมาถูกันอย่างนี้อย่างนี้มันก็ได้
ปึ๊บอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็หอม
อ๋อ
นะคะมันก็จะยั่วยวนไปอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้